มาพบเจอกันแล้วนะคะพี่น้องคะในช่อง เหรียญของรักของหวงนะคะ ส่วนมากเหรียญต่างๆธนบัตรต่างๆก็ มีหลายๆช่องที่เขาทำคลิปกันนะคะ รวมทั้งช่องนี้ด้วยนะคะ ก็หมุนไปเวียนมานะคะ อาจจะมี ความรู้คล้ายๆกันนะคะ บางทีก็ไม่ใช่ได้มาจากไหนก็ไป search จาก Google มั่งสะสมความรู้เล็กๆน้อยๆมั่ง นะคะ ก็นำมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ วันนี้ก็นำเหรียญเล็กๆนะคะ สามเหรียญมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ เป็นเหรียญ25 สตางค์นะคะ25 สตางค์ เขียนไว้ชัดเจนนะคะ25 สตางค์ ก็เป็นเหรียญสีทอง สวยงามนะคะ แต่ว่าพอลงมา ใต้ทำคลิปสีมันจะออกแบบขุ่นมัวนะคะ คือมัวมัวนะคะ เพราะว่าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้มาแล้วนะคะ พ.ศ. ที่นำมาให้รับชมในวันนี้คือ พ.ศ. 2545 นะคะ ก็ไม่ใช่ว่าจะหายนะคะ หายากเหมือนกันว่างอีได้สักสองสามเหรียญนะคะ แต่ถ้าว่าท่านพบ เหรียญที่อยู่ในสภาพไม่เยี่ยมนะคะ คือ UNC นะคะ ถ้าเรานำไปขายที่ไหนที่เขารับซื้อก็จะได้ราคาดีนะคะ เพราะว่า ถือว่าเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้ที่นะคะ ก็ เป็นเหรียญที่หลายๆท่านต้องการนะคะ ด้านหลังก็เป็นวัดมหาธาตุวรวิหารนะคะ เรียกสั้นๆว่าวัดมหาธาตุวรวิหารนะคะ ด้านหน้าก็เป็น พ่อหลวงร.9 สัญลักษณ์ของพ่อหลวงร.9 ภูมิพลอดุลยเดชนะคะ รัชกาลที่ 9 นะคะ ส่วนมากแต่ว่าเป็นแบบปกติก็ขาย ไม่ค่อยได้นะคะ ก็ว่าถ้าว่าให้มีราคาบางช่องเขาก็บอกไว้นะคะว่า ภูมิพลอดุลยเดชนี่ต้องเข้ามาเลยนะคะเข้ามาใกล้พระพักตร์ของพ่อหลวงร.9 นะคะ คำว่าภูมิพลอดุลยเดชเข้ามาชิด ชิดกับพระพักตร์ของพ่อหลวงร.9 ก็จะทำให้มีราคาในการซื้อขายเกิดขึ้นนะคะ คือเหรียญทุกเหรียญจะต้องมีลักษณะที่แตกต่างนะคะ ถ้าไม่แตกต่างก็ ไม่ใช่เขารับซื้อง่ายๆนะคะ เช่นว่า สตางค์25 สตางค์ตรงนี้นะคะถ้าเขาเกิดพิมพ์ผิดเป็น26 สตางค์หรือ 27 สตางค์ทั้งๆที่เป็น25 สตางค์ไอ้นั่นได้เบี้ยแน่นอนนะคะ แต่ถ้าเป็นเหรียญธรรมดาก็จะต้องเป็น UNC ที่ออกมาจาก ของคลังที่เขาผลิตใหม่ๆจริงๆ เป็นตุงๆคือไม่ผ่านการใช้พอนำไป ขายคนที่เขาเก็บนะคะเขาก็จะเก็บตีใหม่ๆนะคะ แต่ว่าสำหรับช่วงนี้ส่วนใหญ่จะมีเหรียญเก่าๆนะคะเพราะได้มาจากท้องตลาด ไปปลิกดูปลิกอ้ายากลำบากนะคะว่างอีได้มาไม่จะได้ง่ายๆไม่จะมีอยู่แล้วแล้วก็ไม่จะรับซื้อที่ไหนนะคะ ก็อ้ามานะคะ การอ้านี่บางทีก็เป็น5 วัน 10 วันว่างอีพบสักเหรียญนะคะฉะนั้นไม่ใจหาย หลายๆท่านที่มีเหรียญนะคะ ก็ให้ทุกท่านเก็บแล้วก็ ลงคลิปได้นะคะ เป็นความรู้ให้เพื่อนๆแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แล้วก็ เกิดความบายใจนะคะและผลที่พลอยได้ถ้าท่านทำคลิปใน YouTube นั่นไปก็จะอาจจะมีรายได้นะคะ สำหรับช่วงนี้คนติดตามอย่างน้อยนะคะ ก็ นานนะคะว่างจะได้5 บาท 10 บาทเหมือนเพื่อนก็แต่ก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะหวังว่าหลายๆท่านคงจะก้าวมาส่งกำลังใจให้ช่องเหรียญของรักของหวงนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขออำลาทุกท่านไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ